สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เชฟไทบ้านอีสานอินดี้ครับผม สำหรับวันนี้เฮาอยู่ที่ รถไฟฟ้าใต้ดินศูนย์วัฒนธรรมไทยนะครับ กับบรรยากาศยามเช้าๆครับ ศูนย์วัฒนธรรมนี้จะอยู่เส้น ถนนรัชดานะครับ ถนนรัชดา จะเป็นถนน ตัดกับเส้นพระรามเก้านะครับบรรยากาศยามเช้าครับ วันนี้เอาบรรยากาศมาฝากให้พี่น้องได้ชมกัน การเป็นอยู่ของทางโซนกรุงเทพว่าเป็นแบบใดนะครับ อันนี้ก็สิเป็น รถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ แล้วก็บรรยากาศทางเทิงก็สิเป็น ถนนคนเดินครับ ทั่วไป บรรยากาศ ยามเช้าๆครับมื้อนี้ท้องฟ้ามืดครึ้มครับ ทางโซนกรุงเทพ มื้อนี้ก็จะเป็นวันที่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ ร้านค้าก็หลายครับยามเช้า ก็สิมีพี่น้องคนมาซื้อของหลายๆ อาหารการกินก็หลายครับโซนนี้ ของหวานก็มีครับ มาลองมา ชมเบิ่งได้นะครับ ถือว่า โซนนี้สิเป็น อีกโซนหนึ่งที่ว่าคนสิทำมาหากินหลายนะครับ สิซื้อกับข้าวซื้อหยังยามเช้า ร้านคนละครึ่งก็มีหลาย ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ก็มีคือกันครับ ตัวไหนมักรวยก็มาเบิ่งเด้อครับ เป็นบรรยากาศ สำหรับพี่น้องโซนกรุงเทพก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ส่วนถนนหนทางกะ รถบ่ติดครับเส้นนี้ครับยามเช้าสิ รถถนนสิแล่นตลอด บ่ค่อยมีปัญหาจราจรเท่าไหร่ครับเส้นนี้ครับ เดี๋ยวพาเบิ่งครับ รถก็สิแล่นตลอดครับสำหรับเส้นนี้ เพราะส่วนมากคนสิไปเห็นงานกันยามเช้านะครับ สำหรับพี่น้องทางโซนกรุงเทพ ชีวิตบ่สิ้นกระดิ่งกันต่อไปครับพี่น้องครับ วันนี้เอาบรรยากาศมาฝากกัน ว่าอยู่ทาง โซนจังหวัดกรุงเทพว่าเป็นแบบใด สำหรับโซนตรงนี้ที่ว่ามีของขายของหลายๆกะ ที่เป็นพี่น้องทาง โซนออฟฟิศนะครับ แค่นี้ออฟฟิศหลาย จะเป็นออฟฟิศของไทยประกันชีวิตของบริษัทต่างๆที่เขาจะเป็นโซนหลักนะครับตรงนี้ครับ ก็จะมีร้านค้าอยู่ริมทาง พี่น้องก็สิมาหาซื้อกินกัน เมื่อนี้เลยถือโอกาสเอาบรรยากาศมาฝากครับ ร้านค้าก็มีหลายครับผู้ใดมาทางเส้นนี้ก็แวะมาชมเบิ้งนะครับก็มีร้านค้าที่ว่า เป็นมาตรฐานอยู่ครับ ร้านคนละครึ่งก็หลาย ถ่าย YouTube ครับผม
ถ่ายยูทูบ
ครับผม
เออนึกว่าถ่ายร้องเรียนไม่ต้องร้องหรอกเขา
ครับผม ไม่ได้ร้องเรียนครับขออนุญาตถ่าย YouTube เดี๋ยวโฆษณาให้ครับผมถนนเส้นนี้ครับ ครับ
แล้วเพราะว่า
ครับ ครับผม บรรยากาศยามเช้าๆได้ครับวันนี้ มีตามมีป้ามาถามมาถ่ายเห็นหยังว่าถ่ายลง YouTube ครับกับช่องเชฟไทยบ้านอีสานอินดี้ครับ นี่เอาบรรยากาศมาให้ชมกันครับ อยากให้พี่น้องมาลองเบิ่งเด้อมาลอง ซื้อของอยู่แถวนี้ก็ได้ครับโยเส้นรัชดาครับ เลยแยกพระรามเก้ามาจะหน่อยหนึ่ง กับบรรยากาศ ไทยบ้านทางโซนยโซนกรุงเทพครับผม จะมีขายของริมทางนะประมาณนี้นะครับ ให้พี่น้องมาลองชมเบื้องใดครับ บรรยากาศยามเช้า ถนนเส้นนี้ก็เรื่อยๆนะครับจะมีร้านค้ามีร้านหยังหลายๆลอตเตอรี่ก็มีครับ ใครอยากซื้อลอตเตอรี่ก็มาครับเส้นนี้ จะอยู่ช่วงรัชดาประมาณซอยเจ็ดนะครับ บรรยากาศโดยรวมครับผม ถนนหนทางบรรยากาศดีครับเช้านี้ครับ วันนี้ก็อยากพาชมพาเที่ยวเปิงร้านค้า กระทั่งของโซนของ เส้นพระรามเก้ารัชดานะครับ เป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งของทางโซนกรุงเทพครับ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นบิ๊กซีรัชดานะครับ บิ๊กซีรัชดาอยู่เส้นพระรามเก้าครับผม อันนี้ก็สิเป็นถนนหนทางรถแล่นได้ตลอดครับรถติดครับเส้นนี้ครับ ผู้ใดมาแวะมาเส้นนี้ก็ มาลองเบิ่งได้ครับ หาชอบหาซื้อกับเขาวซื้อหยังก็ได้หมดครับบรรยากาศของทาง โซนเทพครับผม วินมอไซค์ก็มีครับไปไสก็ได้สะดวก ภาพโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ จากไหนก็ฝากกดแชร์กดไลค์ให้ กับทาง ช่อง YouTube เชฟไทบ้านอีสานดีนำแน่เด้อครับ เล็กน้อยสำหรับ เฟซ เป็น YouTube น้องใหม่นะครับ จาก อีสานบ้านเฮา สำหรับคลิปนี้ก็ ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้แล้วก็เดี๋ยวพอกันคลิปใหม่ครับ จัดหนักจัดเต็มคือเก่าบรรยากาศของ โซนกรุงเทพหรือโซนอีสานบ้านเฮา สำหรับคลิปนี้ขอบ๊ายบาย สวัสดีครับผม